ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่ามีนิ้วเกิน ฝันเห็นตัวเองมีนิ้วเกิน แปลว่าท่านกำลังจะได้เพื่อนใหม่ ฝันเห็นตัวเองมีนิ้วเกินเนี่ย คุณกำลังจะได้เพื่อนใหม่ แล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีด้วยเนี่ย ท่านจะได้เพื่อนใหม่ เป็นมิตรภาพที่ดี ท่านจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่สดชื่น ช่วงนี้ก็คือคุณน่ะควรจะทำตามกฎระเบียบนะ คุณจะได้เพื่อนใหม่เป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่มีวิชาการความรู้ดี เรียนจบ เป็นคนเรียนเก่งอ่ะ อาจจะเรียนจบปริญญาโทหรือด็อกเตอร์ มีใครบางคนน่ะ มองว่าคุณน่ะ เป็นคนที่โง่ มีใครบางคนมองว่าคุณน่ะ เป็นคนโง่ ตัวคุณน่ะจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีทางด้านสภาพร่างกายนะ ถ้าคุณติดเหล้าอยู่คุณจะสามารถเลิกเหล้าได้ คุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตามหา คุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณกำลังรอคอยอยู่ คุณมีนางฟ้าคอยปกป้องคุ้มครองดวงชะตา คุณมีไกด์เด่นเนี่ยคอยโปรเทคชีวิต คุณมีแม่ทูลหัว คุณมีนางฟ้าแม่ทูลหัวคอยปกป้องคุ้มครองดวงชะตาให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันอันตรายทั้งปวง เลขนำโชค 3 7 3 7 ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ